สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินแกงเห็ดนำกันกับข้าวสวย กับแจ่วส้มในกระปุก อืม มามามา เอาแจ่วส้มใส่นี่ก่อน อืม แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง มันฮ้อนฮ้อนเด้อ อืม อืมแซ่บเด้อบัง แกงเห็ดผึ้ง ล้วนๆจ้า เนี่ย มามากินข้าวนำกัน มากินข้าวด้วยกันณประเทศออสเตรียนะจ๊ะ มาค่ะ กินสำนี่ก็มีความสุขพี่น้องคนไทยในต่างแดนเขากินง่ายๆ เขาบ่ได้กินยาก อืม แซ่บเด้อเนาะ แกงเห็ดอันนี้เขา อืม มันฮ้อนนี่แหละพี่น้อง อืม เนี่ย ที่ตั้งก็ได้ อืม อืม อยากให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะเห็ดเพิงเด้อ แกงเห็ดเพิงข้าวเจ้า น้ำพริกส้มแจ่วส้มบ้านเฮาเนาะแซ่บ อืม มีความสุขเด้ อืม ชุ่มคอขนาดนี้ชุ่มคอ แซ่บเด้อพี่น้อง ได้มาสดๆแล้วก็ได้มาแกง มันก็เลยรู้สึกว่า อะไรก็แซ่บอะไรก็สดเลยแหม มากินให้เบิ่งสำนี่ละจ้า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องออมเสมอมา ขอให้คลิปพี่น้อง แตกแสนแตกล้านเด้อปังๆรวยๆจ้า ขอบคุณอีก อีกรอบจ้ะ ไปแล้วค่ะ